ดอกไม้สวยๆที่ตลาด วันนี้มีตลาดนัดนะครับผม เดี๋ยวบ่าวนี้ว่าจะพาเที่ยว ตลาดนัดเกาหลีครับผม กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกวัน เอฟ ซี สุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอก และ เอฟ ซี สปปลาวครับผม ผมบ่าวนี้นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผมสรัดคาบจาก การตกปลา มาเที่ยวตลาดนัดครับผมโอ้แอปเปิลช่วงนี้ผลไม้เยอะ แพงแพงนี่ครับกล้วย ต้องเป็นของเกาหลีหรอก แพง ตลาดนัดที่ประเทศเกาหลีก็เหมือนบ้านเราแหละ นี่เป็นหัวโสมนะ ติ่มซำนะ ไว้ทำกับข้าวนะ เอาพี่น้องสาดสายตาเบื้องนี้ดีพี่น้อง เขาจะพาพี่น้องเดินเที่ยวตลาดนัดนะที่ประเทศเกาหลีครับบรรยากาศครึ้ม เหมือนฝนจะตกเลย ถ้ามีตลาดนัดเขาก็จะมาวางขายแถวฟุตบาทอย่างนี้นะ โอ้พี่น้องทั่วดิน ถั่วดินถั่วดินโอ้ยูทูบเบอร์มันมันช่วง ประดับประดับ เสื้อผงเสื้อผ้าเยอะแยะเลย มาตลาดนัดก็ถ่ายให้พี่น้องดู แล้วเราก็จะไปดูร้านไทยด้วยนะครับผม บรรยากาศก็จะมีประมาณนี้แหละครับผม มันนี่นายพาน มันนี่นายพานมาตลาด พาแต่พี่น้องไปตกปลาอะไร เขามาตลาดเนี่ยโอ้บะเออเกาหลี กระเทียมปอกไว้อย่างดี มึงย้ายแล้วมาโอ้ตัวดินก็หน่วยไงเหรอ
어, 땅콩 사요, 땅콩.
ทางโค้งโค้งโค้ง อู้ มีร้านเวียดนามนะ ผลไม้ครับเออ สุดยอดเอางุ่นเริ่มหลายแล้วด้วย ลังละหมื่นสาม เอางุ่นโอ้บักน้ำมันแกงไส้ไก่ครับผม อันนี้เป็นร้านเวียดนามนี่ครับ ร้านเวียดนาม โอ้โหช่วงนี้โพดูเยอะมากเลยเอางุ่น นี่มากนี่เอาซื้อไปกินสมแซ่บๆนี่ดิโอ้เห็ดเห็ดนางฟ้า ซื้อไปหนึ่งเสียปลาวะ สุดยอดเลยเดี๋ยวซื้อซื้อเห็ดไปหนึ่งเสียปลาครับผม เดี๋ยวกลับมาก่อน เดี๋ยวพาพี่น้องย่าง เที่ยวตลาดนัดก่อน โอ้ผลไม้หลายได้ช่วง
아, 내 참.
ขนมครกเกาหลีครับผมโอ้ยหอมอร่อยแซ่บเวอร์ เดี๋ยวขากลับเราค่อยซื้อเห็ดไปหนึ่งเสปลาพอดีเบ้านี่ไปตกปลาไม่ได้ จะไปหนึ่งเสปลา นี่ โอ้ยหมากนี่ซื้อไปกินสมกันนะ เนี่ย นี่ โอชานอน รัสโย ทางนี้ก็เป็นรองเท้าตลาดนัดพี่น้องสาดสายตาเมื่อกี้ดี อุ้ย มีหลายอันหลายแนวเด้อพี่น้องดู เดี๋ยวเขาจะไป ย่างไปเบิ้ง ให้มันสุดเราก็จะพาพี่น้องไป เอาร้านเจนนท์จักบาทก่อน เดี๋ยวไปเบิ้ง ก้อยยามโอ้ยแอปเปิ้ลน้อย หมกม่วง ทุเรียน นี่เป็นร้านไทยนะร้านไทย บรรยากาศกับที่นี้ประมาณซ้ำนี่ครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปให้มันสุดก่อน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้ง แต่มันตัวทัวร์ว่าตลาดนัดเกาหลีมีอะไรบ้างครับผมมีปลา มีทะเล มีเหมือนบ้านเราเหรอครับผมผสมประสาน โอ้กิมจิ กิมจินะ โอ้น่าจะซื้อกิมจิไปดิ ชอบกินนะกิมจิ โอ้บอกตัวดินใหญ่ให้ดี แพงแพงเลยครับ สองร้อยกว่าบาทโหหนึ่ง โอ้สับปะรดมีร้านสับปะรดขายด้วย เหมือนรถเข็นบ้านเราเลย โอ้ขนมยินลี่ หลายอันแนวเนี้ยครับผม หอยจุบ หอยจุบก็มาขายสิโอ้ ไปไปงุ้มเอาก็ได้ดอกพ่อใหญ่อยู่หนองก็อยากดื้อ หอยจุบเขาก็มาขายดิผู้ใดขี่ข้านงุ้มหา แอปเปิ้ลครับผมถูกๆหมื่นหนึ่งสองร้อย ห้าสิบบาท แตงมะอือเห็ด มันแก้วข้าวโพด หัวบูเห็ด สารพัดครับผมคุณ โอ้ เดี๋ยวค่อยไปซื้อเห็ดครับผมเอาบรรยากาศก็มีซ้ำนี่แหละครับผม เดี๋ยวเขาก็ไปซื้อของอยู่ร้านไทยอีกครับ โอ้ยใจเย็น
เอาไม่เป็นไรก็เอาถ่าย
เอกสารอะไรเดี๋ยวนี้
ถ่ายบัตรประชาชนมาแล้วก็เดี๋ยวไอ้
อืม
เดี๋ยวนนท์จะตั้งให้
จองคิวให้ดี
จะสมัครสมาชิกให้
โอเคเอาแครอทก่อน แครอทตำใส่ส้มตำ อ๋อบอก หน่อไม้ดีก็ยังนี่
ก็ไม่ค่ะ
เอาไปสางเอาไปแกงสดๆนี่
หน่อไม้สดๆเลย
เออแกงแซ่บพูดแล้ว บ่เครื่องลาบบ่ เอาไปใส่อีก เอา โอ้จับพู มีหมดทุกอย่างเลย ได้ยังแล้วเด้อ ประมาณ มะระกวาลูกละสามร้อยให้พี่น้องเบิ่งก่อน ได้สิว่าบ่เสีย โอ้ดูดิ นี่ครับผมพันหนึ่งสามสิบบาทเนาะหกพันคิดรถ อืม มันเป็นเพียงนี่ผมหุ้งนะ แต่มันก็หาซื้อยากกันมันก็ตามมันแพงแหละเนาะ เอาลูกนี่แหละพี่น้อง แปดหมื่นสองตีนี่ ถ้าเดาไม่ผิดนะ จริง โอ้แพงโพดเนาะ เก็บสี่ร้อย เอาลูกนี้ดีกว่า ลูกนี้ก็เป็นตะฝานเปียกยากโคตร แต่ว่าอันนี้มันมันอันนี้เป็นบุคคลเวียดนามมันขมขมมากเลย เคยซื้อไปเทียนึงแล้วนะ อันนี้ก็เหี่ยวเหี่ยวจังไหนบุ อันนั้นกันส่งมาขายเกาหลี โอ้ย ห้าพันดิ ข่าตะไคร้เรามีแล้วนะ เราจะไม่เอาอะไรมากมายนะร้านไทย มีข้าว ข้าวเหนียวก็มีนี่ห้ากิโลนี่ ไม่ต้องเอาไปซื้อไกลเลยซื้ออยู่นี่แหละ โอ้ปูดองก็มีไหม เดี๋ยวถาดนี่เดี๋ยวมีเดี๋ยวเราลืมเอา ถาดเรามันเหี่ยวหดนะเปลี่ยนเปลี่ยน เรามาเมืองถาดนี้ก่อนโอ้ยถาดนี้ก็เหมือนกันแหละครับผม ส่งมาขายเกาหลีเด้อผู้ใดปลูกบกฮุ้งก็ได้ พวกนี้น้อยกี่ได้หลายซ้ำนี่ไหม สามร้อยกว่าบาทพวกนี้แม่งกระจอเออ ปวดแล้ว ครับ ก็มีทุกร้านแหละมีเหมือนกันแหละแหละ แต่ฝั่งนู้นไม่มีมีแต่แอปเปิ้ล โอ้ สุดยอดครับผมเอา โอ้ยสมผักเสียนพี่น้อง นี่คือสมผักเสียนดอง โอ้สมผักเสียนก็มีพี่น้อง ราคาเท่าไหร่นี่โอ้โหสามร้อยห้าสิบครับผม ประมาณสามร้อยหมื่นวัน สามร้อยครับผม นี่สมผักเสียนครับผมประมาณสามร้อยครับ สมผักเสียนสามร้อย ปวดแล้วเนาะ อันนี้ยัง น่าจะเป็นพริกแกง ผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย อันผู้ใดเห็นจะว่าผมบอกพูดเด้อ ถ้าผู้ใดต้มมาขายผักขี้เหล็กเอาอ่อนๆเลยเด้อครับผมเจ้าแก่ไหล หนึ่งหมื่นหกพันวันครับผม ประมาณ หมื่นหนึ่งก็สามร้อยเนาะ หกร้อยเป็นประมาณสี่ร้อยห้าสิบครับนี่ สี่ร้อยห้าสิบผักขี้เหล็ก หรือว่าอุจจาระเหล็กครับผม เอาเขาได้หลายอันหลายแนวเดี๋ยวเขาก็ไปหาซื้ออีกอันนึงครับผม เจ้าเข่าจะหากิโลครับผมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห้ากิโลครับผม เดี๋ยวหาซื้อของก่อนพี่น้องจังก็ไปติดตามมาสิได้อย่างอีก อ่าเขาจะซื้อเห็ดก่อนพี่ แล้วไปสวย ซื้อเห็ดก่อน โอ้เห็ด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  เห็ดเห็ด อ่อนมาอยู่
มาเนอะ
อันนี้ก็ตัวแท้
มาเนอะ มาเตรี
อ๋อหมื่นหนึ่งครับผม เห็ดหมื่นหนึ่งเห็ดหมื่นหนึ่ง นี่ ตัวกระแท คือสวยเลยเห็ดเอาไปหนึ่งเส้ปลาครับผมเบ้านี่ไปตกปลาไหม สุดยอด
ปลาเด็ด
อู้เหา
อันนี้กล่องหมื่นหนึ่ง เต็มกล่อง
อันนี้มานอนบ่อนปักตื่น นั่นไม่ไง ซื้อบักนี่ไปกินสมนะ
แกจะเอาไหน อันนี้นะหมื่นหนึ่ง
เอานี่โอชานอน อุดหนุนไม่ไงแล้วเนี่ยแล้วโอ้ยบัง
이거 오천 원, 이건 만 원.
เอาโอชานอน อุดหนุนแล้วเนี่ยไม่ไงแล้วมาขายของ
아이고 많다.
อืมน้อง
아이고 많네.
อ่าพันครับผม สองร้อยห้าสิบบาทขอบคุณครับ โอ้วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนจะตกครับผม ที่เกาหลีฝนตกเย็นสบายครับเข้าสู่ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ อาจจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะใบไม้เริ่มจะ เหลืองๆนะครับพี่น้องในเมืองนี่ ใบไม้เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วหมดเดือนนี้ก็หนาวแล้วครับผม อากาศร้อนๆเราแวะซื้อ ชาเขียวครับผม ชาเขียวเย็นชื่นใจ หวานเจี๊ยบเลยครับผมอากาศร้อนๆบรรยากาศอยู่นี่มาเย็นสบายครับผมมีทุกอย่างคือกันเด้อ โอ้ โอ้ในหมาดด้วยครับ ผลไม้มีทุกอย่างเลยนะ มะนาวแปดพัน มะนาวนี่ใส่ส้มตำบักหุ่งแซ่บเลย มะนาวนี่เหมือนพอดีว่ะ มะนาวนี่ก่อน ไม่ใส่ตำมะกอ โอ้นี่ยังลูกเมลอนมั้ง มีแก้วมังกรด้วยนะ มีนู่นมีสับปะรดด้วยนะ มีทุกอย่างครับผม เหมือนที่ นี่อยู่นี่อยู่ในหมาดเกาหลีครับผม ผักชีจีนคนเกาหลีก็นิยมปลูกมาขายแล้วดิ เยอะแยะเลยครับผมเนาะ ก็เสียวนี่จังน้อยครับผม นี่สลัด สลัดแก้วเอ้าผู้ใดนี่ โอ้ยหนึ่งวันผู้ใดสวัสดีครับบ้าวนี้มาหาหยังเด้อนี่ โอ้ยบ้าวนี้มาอั่นซื้อผักครับผม มาซื้อผักกับบักนาวหลังจากที่เขาไปตกปลามาแล้วเขาก็จะไปหาเมนูไป ว่าสิหนึ่งปลาใส่เห็ดนั่นแหละ เอาเดี๋ยวไปหาซื้อของกันเด้อเบ้านี้ซ้ำนี่แหละ เอาละที่นี่ เบ้ากับเจ้าของก็เป็นพี่น้องเอ้ย ซอยเบิ้งแย่งกันนี่เด้อ นี่ล่ะ เป็นจังซี่ตัวคนเฮาโหหลายอย่างนี่ครับผม กูนะ โอ้พริกมันยังก็มี หลายอย่างนี่ พี่น้องเอ้ยกูนะ บักต้นเอาไปแกงใส่นั่นนะ หรือว่าแม่บักต้นบักน้ำ อืม หมดแล้วไปหาจ่ายตังก่อนครับผม โอ้หอมกล้วยครับกี่ดีหอมจนดังสีก อืมกล้วย นี่ครับผมเออนู่นเอาไปเฮ็ดสังขยา น้ำโอ้ของน้ำเอาไปแกงใส่ไก่กันนะ จัดสักวันวะ อยากไหมครับผมสี่พันหาหนึ่งไหม เอาแกงใส่ไก่ได้ป่ะพี่น้องน่าจะได้นะ อืม อ๋อนี่ว่าจะซื้อไปแกงใส่ไก่ลองดูครับผม ไหนแล้วได้
ไม่ได้อะไรเลย
โอ้ได้ข้าว
เขา ช่วงนี้อากพักเดี๋ยวกินมาม่าแล้วนี่
ฉันก็กิน ฉันจะกลับบ้านแล้วฉันไม่กินอะไรมากมายดิ นี่ บรรยากาศครับผม เต็มลัง นี่ของฉัน อยู่ในหมาดได้ข้าวเหนียวได้ผัก มีขนมปอกขนมปัง ไปกินกับกาแฟ แฟบแล้วก็อยู่ในรถอีกเยอะแยะครับผม
จะไปไหม
ฮะใส่ตัว ของทุกอย่าง
ออกไม่ได้เลยรถคันนี้มันจอดนี่
อันนี้เห็ด
เห็นไหม
หมู มีหมูด้วย
รถกระจอดตั้งแต่แกเลี้ยวเขานู่น
หมูสามชั้น
เออ
แล้วก็นี่ แล้วก็หมักสมโอ้ยซื้อหมักสมไปกิน
ได้
แหนมมะละกอ
คนอยู่
อยู่ร้านไทยครับผมหลายอย่าง ไม่เห็นพี่น้องเห็นดอก อ๋อมะละกอ
พอพอ
อันนี้เห็ดอันนี้เค้กงั้นมันเกิดเขา กลับบ้านเรา สุดยอดไปเลยครับผม